สวัสดีครับสวัสดีชาวมวยไทยแฟนมวยทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่องคัดมวยสยามวันนี้มาพบกับศึกมวยไทยพันธมิตรวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคม 2567 ช่วงที่ 1 เริ่มชกตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 2 4U เช่นเดิม ช่วงที่ 2 ถ่ายทอดสดผ่านกลุ่มพลังใหม่ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปก่อนเข้ารับฟังวิเคราะห์ขอฝากแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านคนละ1ไลค์1ซับจะเป็นกำลังใจอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับสมาชิกชาวมวยไทยที่ชอบลุ้นมวยเชียร์มวยผมแนะนำให้มาลุ้นเชียร์มวยไปด้วยกันครับมวยพักยกมวยเดี่ยวมวยเต็งออกตัวได้ตลอดมีทุกสังเวียนให้เล่นสมัครวันนี้เพียงแค่100รับเข้ากลุ่มฟังภาคมวยฟรีๆไปเลยตลอดชีวิตคุ้มสุดคุ้มเลยครับสมาชิก คู่มวยวันนี้มี8คู่ครับมวยสยามวันนี้คัดมาให้ทั้งหมด5คู่ครับคู่ที่1ช่วงที่1พิกัด110ปอนด์ มุมแดงตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยอายุ16ปีส่วนสูง166มาจากจังหวัดภูเก็ตชกมาแล้ว30ไฟเป็นมวยฝีมือมวยบู๊ นอกได้ในดีล็อกรัดตีเหนียวแน่นชกสม่ำเสมอผลงาน3ไฟล่าสุดชนะทั้ง3ไฟล่าสุดเจอกับสมานชัยสิทธิพิทักษ์ชัยชนะน็อกยก4เมื่อเดือนที่ผ่านมามาดูกันมุมน้ำเงินสมิงเหล็กลูกควานมิตรอายุ18ปีส่วนสูง167เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมาแล้ว40ไฟเป็นมวยอาวุธครบเครื่องล็อกรัดตีเหนียวแน่นแต่การออกอาวุธอาจจะช้าหน่อยมองว่าเป็นรองล่าสุดแพ้คะแนนให้กับทางเจ้าเพชรแดงวันของโอม MBK เมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาคู่นี้ชอบมุมแดงตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยคู่นี้อาจไม่ถึง5ยก ต่อไปเป็นคู่ที่2ช่วงที่1พิกัด100ปอนด์มุมแดงออโต้บูมเด็กเซียนอายุ17ปีส่วนสูง165มาจากจังหวัดอุดรธานีชกมาแล้ว19ไฟเป็นมวยขวามวยเข่าเตะขวาต่อยขวาปล้ำตีแข็งแกร่งผลงาน3ไฟล่าสุดชนะมา2ไฟแพ้1ไฟล่าสุดชนะน็อกยก4กับทางเจ้าเรนูชัยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามาดูกันที่มุมน้ำเงินเพชรชัยนาทศิษย์อาจารย์ต่ายอายุ16ปีส่วนสูง159มาจากจังหวัดนครราชสีมาชกมาแล้ว20ไฟเป็นมวยฝีมือการต่อสู้ฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงล่าสุดแพ้คะแนนให้กับทางเจ้าธนพัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคู่นี้สดทั้งคู่แต่ร่างกายความพร้อมเจ้าออโต้จะเหนือกว่าครับคู่นี้ชอบมุมแดงออโต้บูมเด็กเซียนมวยเข่ายาวกว่าดีกว่า ต่อไปเป็นคู่ที่ 3 ช่วงที่ 1 พิกัด 108 ปอนด์มุมแดง 4 พลังสอสละชีพ อายุ 18 ปี ส่วนสูง 164 มาจากจังหวัดชัยภูมิ ชกมาแล้ว 20 ไฟเป็นมวยเข่า ฝีมือครบเครื่อง ดักเสียบ ดักแทง ยัดไส้แรง ผลงาน 3 ไฟล่าสุด ชนะมา 2 ไฟแพ้ 1 ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับทางเจ้า เด็กเมืองชน เมื่อเดือนที่ผ่านมา มาดูกันที่มุมน้ำเงิน 3 ต่อสอบูรชัย อายุ 18 ปี ส่วนสูง 168 มาจากจังหวัดลำปาง ชกมาแล้ว 50 ไฟเป็นมวยซ้าย จังหวะฝีมือ อาวุธครบเครื่อง เตะซ้าย ต่อยหมัดแรง ขวางหน้าแทงดี ผลงาน 3 ไฟล่าสุด ชนะมา 2 ไฟแพ้ 1 ไฟล่าสุดชนะน็อกยก 4 กับเจ้าเสือบอลบูมเด็กเซียนเมื่อเดือนที่ผ่านมา คู่นี้ความพร้อมความสดสูสีครับ แต่ประสบการณ์ร่างกายมองว่าเจ้า3ต่อเหนือกว่าครับ อีกอย่างทางเจ้า4พลังจะแพ้ทางมวยหมัด คู่นี้ชอบมุมน้ำเงิน3ต่อสอบูรชัย ต่อไปเป็นคู่เอกช่วงที่ 1 พิกัด 118 ปอนด์ มุมแดง สิงห์เอกมัย บังหมัดคลองตัน อายุ 20 ปีส่วนสูง 165 มาจากจังหวัดชัยนาทชกมาแล้ว 60 ไฟต์มวยฝีมือ ออกหมัดซ้ายแข้งซ้าย ศอกซ้ายอาวุธครบเครื่อง หลักเหลี่ยมดี เชิงชกฉลาด ชอบถีบหน้า ผลงาน 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะมาทั้ง 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนกับเจ้า เพชรชาคิด มาดูกันที่มุมน้ำเงิน คฤหาสน์ช.5 พยัคฆ์อายุ 15 ปีส่วนสูง 170 มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว 60 ไฟต์มวยขวา มวยฝีมือ อาวุธครบเครื่อง เข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่น ลูกถีบแรง ฉลาดเหลี่ยมเชิงดี ปลายมีลุ้น แพ้มา2ไฟต์ชนะ 1 ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับทางเจ้า เดชอนันต์วอเวียงสละเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมา คู่นี้อายุห่างกันถึง 5 ปี เก๋าเจอสด ร่างกายสูสีครับ แต่หัวจิตหัวใจมองว่าสิงห์เอกมัยดีกว่า คู่นี้ชอบมุมแดง สิงห์เอกมัยบังหมัดคลองตัน เก๋ากว่าดูดีกว่า ต่อไปเป็นคู่เอกช่วงที่ 2 พิกัด 106 ปอนด์มุมแดง เพชรแดงวันของโอม MBK อายุ 20 ปีส่วนสูง 165 มาจากจังหวัดพัทลุง ชกมาแล้ว 40 ไฟต์มวยขวา มวยเข่า ฝีมือครบเครื่อง นอกได้ในดี เหลี่ยมเชิงดี ขวาคอ แทงเข่าแรง ผลงาน 3 ไฟต์ล่าสุดชนะมาทั้ง 3 ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนกับทางเจ้าสมิงเหล็ก ลูกควานมิตร เมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมา มาดูกันที่มุมน้ำเงิน เพชรนาคา ลูกเจ้าแม่สายวารี อายุ 14 ปี ส่วนสูง 162 มาจากจังหวัดพัทลุง ชกมาแล้ว 50 ไฟต์การต่อสู้เป็นมวยเข้า จังหวะฝีมือ เตะต่อยแรง แต่ออกอาวุธอาจจะช้าหน่อย ล่าสุดแพ้มา2ไฟต์เสมอ1 คู่นี้อายุห่างกันถึง 6 ปี ความพร้อมร่างกาย ความเก๋ามองว่าเจ้าเพชรแดงเหนือกว่าครับ คู่นี้ชอบมุมแดง เพชรแดงวันของโอม MBK ไร้พ่ายอีกไฟต์ จัดไปนะครับทีเด็ดมวยวันนี้ 5 คู่ คู่ที่ 1 ช่วงที่ 1 ชอบมุมแดง ตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทย คู่ที่ 2 ช่วงที่ 1 ชอบมุมแดง ออโต้บูมเด็กเซียน คู่ที่ 3 ช่วงที่ 1 ชอบมุมน้ำเงิน 3 ต่อสอบูญชัย คู่เอกช่วงที่ 1 ชอบมุมแดง สิงห์เอกมัย บังหมัดคลองตัน คู่เอกช่วงที่ 2 ชอบมุมแดง เพชรแดงวันของโอม MBK ส่วนท่านใดสนใจทีเด็ดมวยทุกคู่ สแกนเข้ากลุ่มมีทีเด็ดให้ทุกคู่ทุกวัน สุดท้ายนี้ผมขอฝากช่องคัดมวยสยามฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ข้อมูลเนื้อหาที่ผมรวบรวมมาอาจจะมีความบกพร่อง หรือความผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ